ลิลลี่ เหงียน นำทีมผู้เสียหายเข้าร้องสตช.โดน ‘เอิร์ก’ หลอกลงทุนกว่า 500 ลบ.โยงปม เก๋เลเดอเรอร์ จากกรณีที่ลิลลี่ เหงียนนางแบบชาวเวียดนามได้ออกมาแฉว่าถูก ‘เอิร์ก เลเดอเรอร์หลอกโกงเงินเสียหายกว่า 50 ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีผู้เสียหายประมาณ 50 คน ที่โดน ‘เอิร์ก’ หลอกลงทุนคลินิกเสริมความงามและสินค้าแบรนด์เนมรวมมูลค่าความเสียหายทั้งหมด 500 ล้านบาท ล่าสุด อี้แทนคุณที่ปรึกษากฎหมายได้พาลิลลี่ เหงียนกลุ่มนางแบบ FHM นางเอกมิวสิกลูกน้ำสิริพรนรานินน้อยเดือนธิติการศรีทรัพย์ และปอชยาภาสุวรรณเวลาตัวแทนผู้เสียหายเข้าร้องและสอบถามความคืบหน้าต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจสากลในการติดตามจับนาย ‘เอิร์ก เลเดอเรอร์ อี้แทนคุณกล่าวว่าหลักวันนี้ก็คือจะมาสอบถามความคืบหน้าคดีที่ได้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษไว้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติผ่านกองปราบและได้มีการออกหมายของตำรวจสากลซึ่งได้มีการประสานงานไว้กับท่านผู้ใหญ่ที่นี่ วันนี้ผมได้มีตัวแทนของผู้เสียหายและได้รับมอบให้มาดำเนินการจากผู้เสียหายท่านอื่นๆด้วยเริ่มจากคุณลิลลี่เขาเป็นตัวแทนของผู้เสียหาย50 กว่าล้าน แล้วก็มีเพื่อนๆประมาณ200 กว่าล้านบาทมีตัวตนจริงมีหลักฐานจริงมีการดำเนินแจ้งความจริงคุณลูกน้ำเสียหายประมาณ 3.5 ล้านและมีกลุ่มเพื่อนๆนางแบบในวงการรวมทั้งหมดแล้ว10 กว่าล้าน คุณปอเสียหายประมาณ 5 ล้านกว่าบาทและมีเพื่อนๆเสียหายประมาณ100 กว่าล้านรวมทั้ง3ท่านเฉพาะที่ยืนตรงนี้ประมาณ300 ล้านกว่าบาทและยังมีที่อื่นๆที่มอบให้ผมเป็นตัวแทนในการไปร้องทุกข์กล่าวโทษ500 กว่าล้านบาท ด้านปอซึ่งเป็นตัวแทนผู้เสียหายที่ถูกหลอกลงทุนในส่วนธุรกิจ ในส่วนของตนก็จะเป็นคนทำธุรกิจแล้วอยากจะต่อยอดเขาก็จะมาหลอกเราว่าในส่วนธุรกิจที่เราทำอย่างพวกสินค้าคือเขาเอาคลินิกของเขามาบังหน้า เพื่อให้เรามาลงทุนคลินิกเขาและส่วนผู้เสียหายคนอื่นๆก็มีลักษณะคล้ายคลึงกันและมูลค่าความเสียหายก็ประมาณ100 กว่าล้านอย่างที่อี้แจ้งไป ในส่วนผลประโยชน์ที่ตกลงกันไว้ก็คือเขาจะให้เป็นรายเดือนแล้วจะแบ่งเป็นในส่วนของตอนเปิดคลินิกใหม่ๆคือต้องย้อนกลับไปตอนเพื่อนสนิทเขาเสียชีวิตเขาจะให้เป็นส่วนของศัลยกรรมกับส่วนของสกิน เริ่มต้นเขาบอกให้เอาสินค้าเขาไปวางที่คลินิกได้ซึ่งจะจ่ายเป็นลักษณะรายเดือนให้เรา ซึ่งนอกจากเขาทำคลินิกแล้วเขายังทำ entertainment ด้วย ปอได้กล่าวอีกว่าความเชื่อใจคือเขาได้ไปออกรายการดังรายการหนึ่งซึ่งเขานำคลิปมาให้ชมแล้วบอกว่าถ้าเขาไม่แน่จริงคงไม่มาออกรายการนี้หรอกเราก็มีความเชื่อใจประมาณหนึ่งนะวันนั้นเขาก็บอกหมดว่าเขาถูกเพื่อนเขาใส่ร้าย และตอนนี้เขากำลังทำธุรกิจใหม่เกี่ยวกับเรื่องของความงามและ entertainment เราเชื่อใจเขาเพราะว่าภาพที่เขานำเสนอให้เรา ด้านลูกน้ำกล่าวว่าได้รู้จักเอิร์กด้วยการไปถ่ายแบบ MV จากนั้นก็มีการชักชวนให้มาถ่ายรีวิวคลินิกเสริมความงามของเอิร์กและก็มีการแนะนำว่าเศรษฐกิจแย่ เนื่องจากโควิดอีกทั้งในช่วงนั้นกลุ่มนางแบบก็เป็นอีกอาชีพที่ไม่ค่อยมีงานแต่มีเงินเก็บเอิร์กจึงได้เชิญชวนให้กลุ่มนางแบบลงทุนคลินิกเสริมความงาม โดยการเซ็นสัญญาจากนั้นก็มีการชักชวนให้ร่วมลงทุนเรื่อยๆในเรื่องของแบรนด์เนมนาฬิกาหรูรถหรูต่างๆ ก่อนหน้านี้ได้รู้จักกับพี่เก๋เลเดอเรอร์ที่เป็นนางแบบอยู่แล้วและได้ตามข่าวพี่เก๋และเขาก็ได้พูดว่าเขาไม่ได้เป็นต้นเหตุของการเสียชีวิตของพี่เก๋เราเองก็มีความเชื่อใจในตรงนี้ และการตกลงในแบ่งผลประโยชน์ก็คือสมมุติหนูลงทุนเดือนแรก 500,000 บาท ก็จะได้เงินประมาณ 50,000 บาทต่อเดือนและได้มีการเซ็นสัญญาหลักปี โดยที่เราไม่สามารถนำเงินก้อนของเราออกมาได้คือกลุ่มนางแบบจะมีสัญญากับเอิร์กว่าเราไม่สามารถถอนเงินตรงนี้ได้ซึ่งจะสามารถถอนเป็นระยะเวลา 1-2 ปีเรามีเงินก้อนอยู่ตรงนั้น แต่ระหว่างนั้นเรามีเงินคล้ายปันผลของคลินิกในทุกๆเดือนซึ่งมาทราบว่าโดนหลอกคือตอนที่เขาหนีไปแล้วเป็นระยะเวลา 2 ปี ด้านอี้กล่าวว่ามีผู้เสียหายทั้งหมด 50 คนส่วนใหญ่จะเป็นคนในวงการมีนักธุรกิจผู้ประกอบกิจการธนาคารและเซเลบอีกหลายท่านซึ่งพวกเขาเครียดมากเนื่องจากเป็นเงินเก็บเกือบทั้งชีวิต ลักษณะการทำคือถ้าเป็นนางแบบนางงามหรือคนที่มีบุคลิกดีหน่อยเขาก็จะชักชวนให้ลงทุนกับคลินิกของเขาแล้วก็มีให้ลงทุนกับ product อื่นๆเช่นนาฬิกาแล้วมาขยับเป็นรถ แล้วแต่ว่าบุคคลนั้นเขาประกอบอาชีพอะไรน่าจะมีฐานเงินประมาณเท่าไหร่ซึ่งเงินตรงนี้ถ้ามีใครไปทวงเขาก็อ้างว่าเอาไปลงทุนอยู่ยังไม่ได้คืนถ้าถอนตอนนี้จะเสียผลประโยชน์ที่ได้ไป ไม่คุ้มหรือบางคนก็จะบอกว่าสัญญาผูกขาดแล้วต้องดำเนินคดีเอาจะถอนคืนไม่ได้เพราะจะถือว่าผิดสัญญาหลายๆคนก็เริ่มรู้สึกตัว ซึ่งในช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดในช่วง2 ปีที่แล้วในช่วงคลี่คลายแล้วหลายคนก็เอาเงิน เอาทองทั้งหมดที่มีอย่างน้องๆนางแบบก็หมดตัวเลยหลายคนก็เครียดซึมเศร้าคิดสั้นฆ่าตัวตายเรามาดูชีวิตของคุณเอิร์กในปัจจุบันนี้ก็อยู่สุขสบายใช้ชีวิตหรูใช้แบรนด์เนมทั้งตัว อี้กล่าวต่อไปว่าขอบคุณทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติและทางตำรวจที่ทำหน้าที่ติดตามเรื่องนี้ให้หลังจากที่อินเตอร์โพลได้ออกหมายแดงผมก็จะได้ติดตามเพิ่มเติมขึ้นเพื่อจะจับกลุ่มกลับมาดำเนินคดีเพราะตอนนี้เรามีหมายจับเรียบร้อยแล้ว เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ามีการแจ้งว่าคนในวงการบันเทิงเปิดบัญชีม้าอี้กล่าวว่าเท่าที่ทราบเรื่องบัญชีม้าของคนในวงการบันเทิงอาจจะถูกหลอกไปอีกทีนึงว่าให้เป็นตัวแทนในการช่วยไปเปิดบัญชีคือ เขาจะมีวิธีหลอกล่อในการเอาผลประโยชน์มาให้อย่างเช่นการมาร่วมหุ้นอาจจะให้หุ้นลงแบ่งเปอร์เซ็นต์จากคลินิกที่เขาทำอยู่ซึ่งไม่มีอยู่จริง ตอนนี้พยายามจะสืบเสาะไปว่าเรื่องราวทั้งหมดมันไปเกี่ยวข้องกับสาเหตุการเสียชีวิตของคุณเก๋หรือไม่เพราะมันมีเรื่องราวบางอย่างที่เชื่อมโยงอย่างแยกขาดไม่ได้ แต่ว่าจะโยงถึงขนาดรื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่ว่าเขามีส่วนสำคัญในการทำให้เกิดการเสียชีวิตของคุณเก๋หรือไม่ผมคิดว่าใครมีข้อมูลหลักฐานเพิ่มเติม ก็มาให้ข้อมูลกับผมได้ ถ้าโยงไปถึงว่าเขาเป็นสาเหตุหนึ่งที่หลอกลวงหรือทำให้คุณเก๋เสียชีวิตอาจจะพลิกเป็นอีกคดีหนึ่งขึ้นมาก็ได้คือรื้อฟื้นคดี เมื่อถามว่าจุดเชื่อมโยงที่เกี่ยวกับเก๋คืออะไรอี้เผยว่าคือเรื่องของคลินิกเพราะเมื่อก่อนมีการลงทุนคลินิกอักษรย่อลอก็มีการชวนคนมาร่วมลงทุน ในลักษณะโมเดลของการทำคล้ายๆครั้งนี้เลยคือมีการไปเชิญบุคคลเซเลบคนมีชื่อเสียงมาลงทุนด้วยกันมูลค่าความเสียหายที่คุณเก๋ต้องแบกรับประมาณ30กว่าล้านนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณเก๋เครียดและคิดสั้นหรือไม่ สำหรับคนในวงการบันเทิงที่เปิดบัญชีม้าอี้ได้เผยว่าถ้าพูดชื่อไปแล้วก็เป็นคนที่ทุกคนรู้จักแต่ขออนุญาตเก็บไว้เพราะหลายๆข้อมูลตนยังอยากโฟกัสไปที่ตัวคุณ ‘เอิร์กเป็นหลักเพราะส่วนใหญ่หลายคนที่มาให้ข้อมูลเป็นคนมีหน้ามีตาในสังคม ยังมีหลายคนที่กังวลต่อชีวิตของเขาว่าถ้าเขาเปิดเผยตัวไปแล้วในเรื่องเกี่ยวกับการเงินธนาคารมันจะเสียเครดิตเขาด้วยเราก็เลยไม่เคยเปิดเผยชื่อ แต่ทุกคนยืนยันได้ว่ามีผู้เสียหายจริงๆมีหลักฐานเป็นการโอนการทำสัญญาจริงๆและมีกลุ่มไลน์เกือบ50ชีวิตที่มีตัวตนจริงๆ ด้านเดือนหนึ่งในผู้เสียหายกล่าวว่าของตนถ้ารวมยอดแล้ว2ล้านกว่าถ้ารวมที่เขาต้องคืนเราจริงๆประมาณ3ล้านกว่า ก่อนหน้านี้ได้เจอกับ ‘เอิร์กเดือนมกราคมปี 2562 เขาจ้างนางแบบไปถ่าย MV ซึ่งเขาก็สร้างความสนิทสนมกับพวกเรา พอจบจากการถ่าย MV เขาก็พยายามติดต่อพวกเราว่ามีเคสลงทุนได้ผลกำไรนิดหน่อยพอเราเชื่อใจเขาก็มีการชักชวนลงทุนนาฬิกาหรูและขยับมาเป็นรถหรูตนก็ลงทุนกับเขา รวมไปถึงกลุ่มนางแบบที่ไปถ่าย MV ในวันนั้นด้วยพอหลังๆเขาไม่คืนต้นไม่คืนดอกไม่คืนอะไรเลยแล้วเขาอ้างว่าให้ทบทุนเป็นก้อนใหญ่เลยเราจะได้เยอะขึ้นซึ่งเพิ่งร่วมลงทุนได้8 เดือนเขาก็หนีไป